สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ วันนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ยังล็อกดาวน์อยู่รอบที่ 2 29 จังหวัด และแผนการอื่นๆของประเทศก็ยังดำเนินอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเช่นการฉีดวัคซีน การทำ Home Isolation Community Isolation ซึ่งทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันนะคะ โอ๊ตและทีมงานได้ลงไปหลายพื้นที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนแรกเริ่มจากเห็นว่ารถบนถนนน้อยลงมาก สถานที่รวมคนใหญ่ๆปิดชั่วคราว กิจกรรมที่รวมคนเยอะๆก็หยุดไปก่อน ซึ่งก็ช่วยได้มากอยู่นะคะ เพราะว่าไวรัสแพร่จากการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ และพวกเราก็เริ่มชินกับการใช้ชีวิตในออนไลน์ไปมากแล้วค่ะ และจากนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่พวกเราได้ไปเก็บบรรยากาศมานะคะ มีทั้ง 5 แยกลาดพร้าว สยามสแควร์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ใจกลางเมืองอีกที่หนึ่งก็คือแยกราชประสงค์ วันนี้สำหรับจุดที่คึกคักก็คงจะเป็นจุดที่ฉีดวัคซีนค่ะ แต่หน้าถนนราชดำริมุ่งหน้าสุขุมวิท ถนนพระรามที่ 1 กลับไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอกันเมื่อก่อน มากที่สุดหน้าถนนนะคะ ก็จะเป็นรถสาธารณะที่มารอรับผู้โดยสารและพี่วินหน้าห้างค่ะ
ข้างในเขาก็มีฉีดวัคซีนอยู่วันนี้ นะแล้วก็อย่างมากคนก็เดินไปเดินมาเพื่อที่จะแบบ สัญจรแค่นี้เอง มาต่อรถมาขึ้นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ ส่วน เท่าที่โอ๊ตดูนะ คนที่ใส่ หน้ากากสองชั้นน่ะ มีเยอะขึ้น แล้วก็ความแออัดตรงเนี้ยไม่มีเลย วันนี้ห้างเปิดนะ แต่ว่าเปิดให้มาฉีดวัคซีน จุดบริการฉีดวัคซีน ใช่ แล้วก็คิดว่าคนที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่อะ ที่มาที่เนี่ยนอกจากพวกเรานะ ก็น่าจะมาฉีดวัคซีนนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วชีวิตคนในเมืองอะคิดว่าตอนนี้ไม่ work from home ก็คงจะ เรียนออนไลน์หรือว่าอยู่บ้านกันหมดแล้วแหละ
ข้ามมาอีกฝั่งนะคะก็คือพระพรหมเอราวัณวันนี้ปิดการเข้าสักการะค่ะก็ถวายดอกไม้ได้แค่ด้านนอกเท่านั้นไม่มีนางรำมีแต่ร้านดอกไม้แล้วก็คนที่มาไหว้บางตา ใครที่ไปพระพรหมเอราวัณมีโอกาสก็ช่วยอุดหนุนพี่ๆร้านดอกไม้กันหน่อยนะคะคือตอนแรกพวกเราตั้งใจไปเพื่อจะเก็บภาพค่ะแต่ว่าเปลี่ยนใจไปช่วยซื้อดอกไม้ไหว้พระพรหมก็แบ่งซื้อแบ่งขายกันไปนะคะอุดหนุนได้ทั้ง3ร้านร้านละนิดละหน่อยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ผู้หญิงเรื่องล็อกดาวน์ด้วยตอนแรกก็นึกว่าพี่เขาจะบ่นนะคะแต่กลายเป็นว่าพี่เขาเห็นด้วยบอกว่าไม่อย่างนั้นก็ยังจะติดเชื้อเยอะอยู่ ใจพี่ได้จริงๆค่ะ
ขอพรให้ประเทศไทยอ่ะผ่านเรื่องนี้ เร็วๆแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนไทย ปกติไม่เคยขอพรอย่างนี้เลยนะ ปกติเวลาขอพรจะมีแต่ขอให้ตัวเอง มาครั้งนี้รู้สึกว่าแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะก็ขอแบบนั้นเลยอ่ะ เนาะ
แต่ว่าหลายที่ที่พวกเราไปก็ใช่ว่าจะหยุดนิ่งหมดซะทีเดียวค่ะ เพราะเท่าที่ตระเวนดูบางที่ก็ยังดำเนินชีวิตตามรูปแบบเดิมเพียงแต่ว่าความคึกคักไม่มากเหมือนเคยเช่นที่เยาวราชคลองถมบ้านหม้อและพาหุรัตน์ค่ะ จุดที่ตั้งใจไปดูอีกที่หนึ่งและพอจะลงทำงานได้ก็คือที่พาหุรัตน์ค่ะ ภาพเมื่อก่อนของพาหุรัตน์ก็คือที่นี่ไม่มีที่จอดรถ คนเดินบนฟุตบาทแน่นเลย มอเตอร์ไซค์ขนผ้าก็จอดข้างทาง รถเข็นขายผลไม้ ร้านขายผ้า คนขายยืนหน้าร้าน เพียบ วันนี้ที่ได้เห็นก็คือยังมีร้านเปิดอยู่นะคะ ประมาณ 20-30% คนซื้อก็น้อยลงแน่นอนค่ะ แต่ยังพอจะเห็นภาพขนของขึ้นรถอยู่บ้าง ส่วนโอ๊ตเองไปอุดหนุนร้านขนมเบื้อง 20 ชิ้นค่ะ
ตอนนี้ภารกิจที่พาหุรัตน์เราก็เสร็จแล้วนะเราก็ได้ขนมเบื้องอย่างที่เราต้องการแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ปากคลองตลาดกันต่อไปเลยค่ะ <laughs> ทำไมหรอ อ๋อยังไม่ได้เดินเลยใช่อ่ะโอเค ที่ดูนะเมื่อกี้เราขับผ่านมาเราจะมีเยาวราชใช่ป่ะที่เราไม่ได้แวะเนาะมีเยาวราชมีบ้านหม้อมีคลองถม แล้วก็มามีที่พาหุรัตน์แต่กลายเป็นว่า ไอในเมืองอะตรงเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยกลับเงียบกว่าที่นี่ ที่นี่กลับเหมือนกับว่าชีวิตแบบยังมีชีวิตมากกว่า คือเดาเอานะเพราะว่าลองสังเกตดูดีเนี่ยอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ที่เยาวราชก็ตามอ่ะเขาจะขายของกันในตึกแถวอ่ะ แถวตึกแถวอ่ะไม่เหมือนกับชีวิตในเมืองใช่ปะต้องอาศัยห้างสรรพสินค้าต้องอาศัยแบบมอลล์ต่างๆอย่างเงี้ย พอปิดห้างปุ๊บมันก็รวมคนเยอะไง ก็เลยชีวิตมันก็เลยนิ่งไปด้วยแต่ว่าอย่างเงี้ยถึงแม้จะมีห้างอันนี้ก็กระทบเหมือนกันนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะก็ยังเป็นตึกแถวยกเว้นบางร้านที่เขาปิดแต่ว่าต่างจากส่วนใหญ่ไหมต่างจากส่วนใหญ่ในอดีตที่เขาเคยเป็นนะ เพียงแต่ถ้าเทียบกับในเมืองเนี่ยในเมืองแบบอย่างเช่นสยามสแควร์เซ็นทรัลเวิลด์ ตรง ราชดำริอย่างเงี้ยนะคะที่เนี่ยก็ถือว่ายังมีชีวิตมากกว่า ก็แสดงว่าคิดได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่า บางทีชีวิตเราอาจจะวกกลับมาที่เดิมอ่ะ อย่างน้อยๆก็สักแบบเนี่ยแหละ 3-4 ปีนอกจากไปโตในออนไลน์แล้วนะชีวิตอย่างเงี้ยข้างๆทางอย่างเงี้ยชีวิตห้องแถวตึกแถวหรือว่ารายย่อยแบบเนี้ยหรือการค้าแบบเดิมในอดีตอ่ะมันยังไปต่อได้ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปก็ไปเดินดูก็เดี๋ยวจะแนะนำว่าเอ้ยไม่ใช่จะแนะนำหรอกว่าเดี๋ยวก็จะพาดูอะ ว่าพาหุรัตน์สำหรับโอ๊ตนะไม่ใช่พาหุรัตน์สำหรับความหมายทั่วไปอะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นทางของซอยพาหุรัตน์นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางที่โอ๊ตตอนเด็กๆก็เคยชินด้วยแหละเพราะว่ามากับแม่บ่อย อย่างตรงเนี้ยมันก็จะเป็นร้านขายของชำร่วยของที่ระลึกแต่งงานอย่างเงี้ยนะมีชุดทองชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยร้านก็ยังเปิดอยู่นะ เนี่ยต้นๆเนี่ยก็จะเปิดอยู่แล้วก็เป็นภาพคล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่าจำนวนคนที่มาซื้อของอย่างเงี้ย น้อยปกติถนนก็จะเดินเบียดไปเบียดมาใช่ปะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนแต่ดีตรงที่ว่า ผมคิดว่าอย่างน้อยๆร้านเปิดอยู่เขาก็ขายได้แหละ ก็ยังขายได้อะหรือว่าบางทีอาจจะไม่ถนัดออนไลน์ว่าไม่รู้นะแล้วก็พอลึกเข้าไปข้างในอ่ะก็จะเริ่มเป็นร้านผ้าแล้วร้านผ้าก็จะมีทั้งแบบ แขกด้วยคนไทยด้วยอะไรแต่เขาก็เป็นคนไทยกันหมดแหละเนาะก็แยกตามประเภทอะไรไปเจ้าเก่าเจ้าเดิมต้นตำรับอะไรยังมีอยู่ แต่ว่าวันนี้อาจจะเปิดไม่ครบหรอกนะคะไปเดินดูบรรยากาศพร้อมๆกัน
สำหรับที่พาหุรัตน์ก็มีบางภาพที่ ไม่ได้บันทึกมาแต่โอ๊ตมองเห็นก็คือเวลาที่เราเดินผ่านร้านขายของคนขายจะรีบขยับตัวเลยค่ะสนใจว่าจะมีคนเข้ามาซื้อของฉันหรือเปล่าซึ่งก็เป็นภาพที่เห็นแล้วเราก็เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาเลยนะคะ
แล้วก็ข้ามฟากไปตรงโน้นก็จะเป็นดีโอสยามนะคะวันนี้เขาก็ไม่ได้เปิดให้บริการเพราะว่าข้างในก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นห้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งอ่ะที่แบบคนก็จะเข้าไปเยอะ นะคะวันนี้ก็ ไม่มีเลยค่ะก็ปิดหมดนะคะแค่ว่าเดินผ่านแค่นั้นเอง
ในวันนี้ความสุขเราน้อยลงเพราะความทุกข์เรื่องโรคระบาดเข้ามาทุกคนเผชิญปัญหาเหมือนกันหมดค่ะ สำหรับโอ๊ตโดยส่วนตัวได้บทเรียนของตัวเองก็คือตอนนี้เป็นเวลาที่เราต้องวางเป้าหมายดีเด่นเลิศหรูในชีวิตลงก่อน คิดถึงคนอื่นมากขึ้น เห็นในความทุกข์ยากของคนอื่นมากขึ้น และให้แบ่งปันมากขึ้น ในวันที่ชนะโรคอย่างน้อยโอ๊ตก็คงจะได้พาใครอีกหลายคนค่อยๆชนะไปได้พร้อมๆกันค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงพักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก E20 S Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ E20 S Evo
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันนี้โลกเราจะเป็นยังไง โลกสวย เป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ GC ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรง ไม่เหมือนกัน ลองบางจาก E20 S Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ E20 S Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะสำหรับช่วงนี้ใครที่มีความเครียดวิตกกังวลจากเรื่องต่างๆที่เผชิญอยู่ความสุขอาจจะลดลงนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ชวนฟังเสวนาออนไลน์ #เธอยังโอเคอยู่ไหมปรับตัวอย่างไรให้มีความสุขในช่วงโควิด -19 มีการเปิดตัว Club Wellness ค่ะเป็นกลุ่มแบ่งปันพลังใจให้วัยรุ่นและผู้คนที่ตกอยู่ในความเครียดได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ระบายความทุกข์ปรึกษาปัญหาหรือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดที่รุนแรงและสะสมมากว่าปีทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขณะนี้บ้านเมืองและเศรษฐกิจกำลังวิกฤตซึ่งกิจการหลายที่ปิดตัวค้าขายไม่ได้พนักงานถูกเลิกจ้างสถานศึกษาและบางบริษัทต้องปรับทั้งการทำงานและการเรียนให้อยู่ในระบบออนไลน์ส่งผลให้ผู้คนไม่มีความสุขและมีความเครียดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เป็นห่วงในสุขภาวะของคนไทยจึงจัดงานเสวนาออนไลน์ #เธอยังโอเคอยู่ไหมปรับตัวอย่างไรให้มีความสุขในช่วงโควิด -19 เปิดตัว Club Wellness กลุ่มแบ่งปันพลังใจที่สร้างขึ้นแบบออนไลน์ค่ะใน Facebook ให้วัยรุ่นและผู้คนที่ตกอยู่ในความเครียดได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ระบายความทุกข์ปรึกษาปัญหาหรือร่วมเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เราจะต้องไปรักษาเนี่ยมันสามารถแก้ไขแล้วก็ทำให้มันบอกว่าต้องดีขึ้นในช่วงสังคมมากๆคนที่เวลาเกิดเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ใช่ว่าต้องไปหาหมอเนาะหรือคุยกับพ่อแม่อย่างเดียว ชุมชนหรือสังคมที่เรามีความไว้วางใจที่เมื่อกี้เนี่ยท่านวิทยากรหลายๆท่านพูดถึงนะคะว่าเรามีพื้นที่ปลอดภัยพี่ว่าเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่สสเนี่ยเราอยากให้เกิดตรงนี้มากๆเราเลยทำโครงการร่วมกันคือเราอยากให้สิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นนะมันเอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพมันเอื้อต่อการคุยกันเพราะว่าคำว่าโซเชียลมีเดียมันไม่ได้มีแต่ทางบวกนะมันก็จะมีทางลบอย่างที่น้องๆเคยเห็นเนี่ยว่าโอ๊ยข่าวที่มันลวงมันไปได้เร็วกว่าสมัยก่อนเยอะเลยถ้าเราสามารถรู้ว่าตอนนี้เรารู้แล้วกระแสของเรื่องของโควิดเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องโรคอย่างเดียวนะแต่มันตามมาด้วยหลายๆเรื่องอย่างเราทำความร่วมมือกับทางไวไซต์อะค่ะเราพบเลยค่ะว่าตอนนี้คนคุยเรื่องไหนส่วนมากก็คุยเรื่องงานเนาะตกงานเครียด งานกลุ่มเรื่องอาจารย์คือส่วนเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องนี้ซึ่งที่จริงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ใช่โรงเรียนจะสามารถแก้ปัญหาให้เราได้เป็นสิ่งที่เราทำให้มันไม่ต้องเป็นวิชาการมากเกินไปเนาะแต่มันเป็นประสบการณ์ตรงแล้วก็น้องๆก็สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่จะทำให้คุยกันได้
จากผลสำรวจในช่วงโควิดระบาดค่ะ เยาวชนไทยมีความเครียดก่อนวัยอันควรและมีมากขึ้นกว่าปกติ จากเหตุผลเรื่องการเรียนการทำงานและความสัมพันธ์ในครอบครัว ยิ่งมีสภาพแวดล้อมของสถานการณ์ปัจจุบันมากระตุ้นทำให้เครียดง่าย บางคนรับข่าวสารและวิตกกังวลไม่สบายใจ ทำงานและเรียนออนไลน์ก็รู้สึกกดดันและเครียดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมีการแสดงออกด้านอารมณ์และพฤติกรรม เช่น กินจุกจิก หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้า บางคนก็เครียดจนป่วยทางกายเลยก็มี
ช่วงนี้คนที่มาคุยกับผมคือจะสติแตกกันหมดแล้วอะไรเงี้ยฮะด้วยความเครียดจาก work from home แล้วก็ทุกอย่างมันกดดันไปหมดเนาะทีนี้พอลูกๆอะฮะต้องอยู่ในบ้าน แน่นอนมันก็จะมีการซึมซับบางอย่างเป็นความเครียดจากพ่อแม่ พ่อแม่เขาเครียดของเขาอยู่แล้วนะพ่อแม่ก็เป็นสภาพแวดล้อมในบ้านที่กดดันให้ลูกรู้สึกเครียดเหมือนกันบางทีพ่อแม่บางคนมีความคาดหวังเนี้ยครับเขาก็จะมาจับจ้องว่าเฮ้ยลูกเราตั้งใจเรียนหรือเปล่าลูกเราวอกแวกไหมทำการบ้านได้ดีหรือเปล่าตรงเนี้ยมันมีคนเครียดทั้งหมดทั้ง3หมวดเนี่ยพ่อแม่ก็เครียดเด็กก็เครียดครูอาจารย์ก็เครียดตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ง่ายสำหรับใครเลยและในยุคนี้พี่มักจะมีมุมมองว่าการหวังความเลิศเลอ perfect เป็นเรื่องที่เอาได้ยากจากยุคนี้สิ่งที่ต้องไม่ลืมคือต้องผ่อนตัวเองเหมือนกันนะครับบางทีการเหยียบคันเร่งตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เครื่องมันแบบคล้ายๆมันร้อนเกินเหตุฮะ overheat เนาะเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะต้องพักผ่อนไปอยู่กับสิ่งที่เราชอบไปอยู่กับสิ่งที่น่าสนใจไปอยู่กับกิจกรรมอื่นเช่นการออกกำลังกายหรือว่ามุมอื่นๆของชีวิตอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องไม่ลืมเหมือนกันนะครับมันจะช่วยผ่อนให้เราคล้ายๆเรียกอะไรอะอยู่อย่างสมดุลนะครับ
วิธีการที่จะทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียด ถ้าเริ่มต้นที่ตัวเราเองก็คงต้องหลีกเลี่ยง พยายามไม่พาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดความเครียด เช่นการรับรู้ข่าวสารที่ทำให้หดหู่ใจ ให้รับรู้ให้น้อยลง การลดเสพสื่อโซเชียลที่มักจะเป็นหลักทำให้เกิดความเครียดมากขึ้น และไปหากิจกรรมใหม่ๆทำ หรือเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองด้วยการพูดคุยกับผู้อื่น ระบายความเครียด กล้าที่จะบอกเล่ากับคนที่พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับเรา ถ้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าขั้นป่วย ควรพบจิตแพทย์เพื่อรับการรักษาสภาพจิตใจ
ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่ เรามีโซเชียลมีเดียมีมือถือ เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่มันเป็นชีวิตคนอื่นเนี่ยมันจะมาให้เราเห็นเร็วมาก และการเปรียบเทียบเนี่ยเร็วมาก ต้องคอย recheck มาเช็คกับตัวเองบ่อยๆว่าสุดท้ายแล้วอันเนี้ยที่เราอยากได้เนี่ย ฉันอยากได้หรือสังคมทำให้ฉันคิดว่าฉันอยากได้
สำหรับผู้มีความเครียดเข้าร่วมได้ที่ Facebook Fanpage Club Wellness กลุ่มแบ่งปันพลังใจ www.facebook.com/groups/clubwellnessthailand เพื่อฟื้นฟูสุขภาวะด้านจิตใจ ลดความวิตกกังวลนำไปสู่การสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตทั้งการเรียนและความสัมพันธ์ในครอบครัว และอีกหนึ่งความช่วยเหลือของสสส.กับเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ร่วมกันตั้งชุมชนดูแลผู้ป่วยโควิด Community Isolation สู้วิกฤตโควิด -19 ค่ะ เป็นสถานที่กักตัวผู้ป่วยสีเขียว และรับคนป่วยกลับภูมิลำเนาค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งอยู่ในขั้นวิกฤตทำให้ประชาชนบางส่วนกลับภูมิลำเนาเพื่อเป็นการรับมือกับสถานการณ์และทำให้เกิดการแพร่ระบาดน้อยที่สุดหรือไม่เกิดขึ้นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับภาคีเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมมากกว่า 600 แห่งรวม 2,268 คนได้ช่วยกันเตรียมความพร้อมและมีมาตรการรองรับดร.ประกาศิต กายสิทธิ์รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.รักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสสส.เล่าให้ฟังว่าการเตรียมความพร้อมและการรับมือกับวิกฤตการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในระลอกนี้ได้ออกแบบชุดกิจกรรมเพื่อการควบคุมโควิดไว้ 5 ประเด็น คือ 1. ติดตามข้อมูลคนเข้าออกผู้ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยง 2. การสื่อสารกระบวนการได้แก่การรายงานตัวและการรับวัคซีน 3. การดูแลตนเองในระบบชุมชนให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชน Community Isolation ซึ่งประกอบไปด้วยสถานกักกันโรคท้องที่ Local Quarantine Home Quarantine และระบบการดูแลที่บ้าน Home Isolation 4. การสนับสนุนรับส่งตัว และ 5. การฟื้นฟูด้านต่างๆในทุกมิติ ส่วนนายสมพรใช้บางยางประธานเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เล่าว่าท้องถิ่นจะมีรูปแบบการรับมือที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์แต่ที่เหมือนกันทุกพื้นที่คือความร่วมมือกันในการจัดการปัญหากับ4องค์กรหลักคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท.ท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรชุมชนหรือภาคประชาสังคมและหน่วยงานรัฐในพื้นที่เช่นจังหวัดนครพนมองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานอำเภอนาแกเตรียมความพร้อมรับผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงกลับภูมิลำเนาปรับโฮมสเตย์บ้านพอเพียง 13 หลังเป็นที่กักตัวตรวจหาเชื้อโควิดหากผลเป็นบวกจะส่งต่อโรงพยาบาลในทันทีแต่ถ้าผลเป็นลบจะต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันระหว่างกักตัวจะมีทีมแพทย์และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ช่วยตรวจเก็บตัวอย่างทุกๆ 5 วันด้วย ที่จังหวัดอุตรดิตถ์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์จัดเตรียมสถานที่กักตัวของชุมชนทั้ง Local Quarantine และ Home Quarantine ของแต่ละตำบลอย่างน้อย1แห่งเช่นวัดอาคารอเนกประสงค์ของชุมชนเป็นสถานที่กักตัวและมีมาตรการดูแลระหว่างกักตัวซึ่งจะมีทีมอส.ทีมอปพร.คอยดูแลส่วนอาหารและน้ำดื่มอบต.จะคอยดูแลตลอดเวลาการกักตัว นอกจากนี้สสส.ยังร่วมกับภาคีเครือข่ายสร้าง Community Isolation หรือศูนย์พักคอย เพื่อบริการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มผู้ป่วยสีเขียว ด้วยการวางระบบดูแลตัวเองในชุมชนที่มีผู้ติดเชื้ออยู่ระหว่างการรอส่งต่อโรงพยาบาล โดยจะมีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสส.คอยดูแลผู้ป่วยประเมินอาการอย่างใกล้ชิด และมีอุปกรณ์ที่จำเป็น มียา มีเครื่องมือทางการแพทย์ ดูแลอาการของผู้ป่วยโควิด
ป้าก็เลยเขามีมาตรวจที่เนี่ยป้าก็เลยเอาไปตรวจพบว่าเขาติดเชื้อก็ให้แยกห้องเลย แยกกักตัวเลย ก็ให้กักตัวนะคะให้กักตัวอยู่คนเดียว ไม่ให้ปะปนกับผู้อื่น กักตัวอยู่ในบ้านหลังนี้ตลอดจ้ะแต่ก็สะอาดสะอ้านนะคะกินยา3 เวลาตรงเป๊ะป้าเป็นคนส่งอาหารเองนอกจากที่ป้าจะเห็นว่าป้าอยู่ข้างบ้านไอ้มนแล้วไอ้มนก็บอกถ้ามีอาการอะไรโทรบอกหนูโทรบอกหนูอะไรแบบนี้ไง มีอะไรโทรบอกหนูได้เลยอะไรเงี้ยป้าก็โทรถามบางทีลูกป้าเจ็บคอเงี้ยอย่างกินน้ำอุ่นเยอะๆพี่ตุ๊กให้ลูกกินน้ำอุ่นเยอะๆอะไรแบบเนี้ยใช่เก็บเตียงไว้ให้ผู้ป่วยที่ว่าสีเหลืองสีแดงเขาดีกว่ากลุ่มผู้ป่วยสีเขียวก็ต้องไปช่วยสีเหลือง เพราะสีแดงนะเขามีหมออยู่แล้วอะไรเงี้ย
เหมือนลดภาระคุณหมอ
ลดภาระดีกว่าโอ้โหหมอนางสารจะตายหมอนางสารมากๆ
เราไม่อยากเห็น หนึ่งอันดับแรกเลยนะเราไม่อยากเห็นคนในชุมชนเราติดโควิดไปมากกว่านั้น เราอยากช่วยเหลือคนในชุมชนก่อนแล้วก็ให้คนในชุมชน รู้ถึงการและตระหนักถึงการใช้ชีวิตเพราะทุกคนลำบาก ถ้าคนใดคนหนึ่งติดเชื้อไปคนในบ้านก็ลำบากสสสก็สนับสนุนให้กับชุมชนเราซึ่งหลายอย่างที่สสสทำให้กับชุมชน ทำให้ชุมชนเนี่ย มีทั้งองค์ความรู้มีทั้งการป้องกันตัวมีทั้งอาหารที่สสสช่วยได้ก็สสสทำได้หมดค่ะ
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกรณี Community Isolation ที่กำลังพูดถึงนี้ผู้ที่มาจากต่างจังหวัด และไปภูมิลำเนาไปถึงต้องรายงานตัวต่อศูนย์กักตัวในตำบล และแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วันค่ะ จะได้มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ได้พร้อมสรรพนอกจากนี้บางจังหวัดยังมีนโยบายไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไปจากพื้นที่สีแดงกักตัวที่บ้าน ต้องกักตัวในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ เรื่องนี้ต้องตรวจสอบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งทางแพ่งและอาญาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความพร้อมสำหรับผู้ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ มั่นใจได้ว่าคุณจะไม่เป็นผู้แพร่เชื้ออย่างแน่นอน ถ้าปฏิบัติตามมาตรการที่ท้องถิ่นกำหนดเอาไว้ ช่วยกันหยุดเชื้อนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ศุกร์หน้าบ่าย 2:35 น.ทางททบ 5 วันนี้สวัสดีค่ะ